สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิณ เพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มินอยู่ที่สำนักงานนะคะ สาขาที่สามนะคะถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ สาย Honda นะคะ มาให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้าเป็นรถที่รอปรับสภาพนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วและที่สำคัญสีขาวสวยๆแบบนี้ด้วยหายากแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าตัว Honda เอฟ สี่ นะคะ Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้โฉมปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอนะคะ แล้วติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ค่ะ ช้าไม่ทันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าอย่างที่แจ้งนะคะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ เป็นรถ rare item สุดๆเลยนะคะ ที่สำคัญเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะคะ เข้ามานะคะ จอดไม่นานแน่นอน คันนี้ไฟหน้าสวยมากนะคะลูกค้า ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังด้านหน้าดีไซน์นะคะ มาแบบใหม่เลยนะก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะลูกค้า โลโก้ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับตัว อาร์ เอส สีแดงแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ว่ารถคันนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นนะคะลูกค้า ใครที่อยากได้หรืออยากเข้ามาทดลองขับติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ล้อแม็กนะคะ สวย ล้อแม็กทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กแท้นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นสีดำปัดเงาแบบนี้นะคะลูกค้า แล้วก็ยางได้เป็นยางปีใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางของ Goodyear นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าด้านข้างมาให้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับสัญญาณเตือนด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างบอดี้ของตัวรถนะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่ารถนะคะ สภาพแรกเข้าสวยมากนะคะ ไม่มีรอยเบียดรอยขูดหรือว่ารอยชนมาแต่อย่างใดนะคะ รถคันนี้นะคะ เรา มีการตรวจโครงสร้างของตัวรถให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ อ่า Honda Watch มาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของที่ เปิดประตูนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนี่นะคะ ใครอยากได้นะคะทักเข้ามา หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เบาะนะคะปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าที่สำคัญนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บด้วยสีแดงแบบนี้นะคะเพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้าตัว Honda Civic คันนี้ไปอีกนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะจะเน้นสีดำแดงนะคะเข้ากับตัวโลโก้ของตัวรถนี่ภายในนะคะลูกค้าหน้าจอแบบสัมผัสนะคะกล้องถอยหลังมีมาให้แอร์แบ็กด้านหน้ามีมาให้เจ็ดใบนะคะลูกค้าแล้วก็ดีไซน์นะคะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงกลางจะเพิ่มความหรูหราเข้ามาอีกนะคะจะเป็นแบบว่าลายไม้สีน้ำตาลนั่นเองนะคะในส่วนของด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะจะได้เป็นหนังสีดำนั่นเองนะคะในส่วนของสัญญาณเตือนด้านข้างนะคะลูกค้าก็จะเป็นมีสัญญาณเตือนมาให้แบบนี้นะคะในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะลูกค้าตัวนี้นะอ่ะ มีที่พักแขนนะคะวางแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้สนใจนะคะลูกค้ารีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนี่คือสภาพรถป้ายแดงเลยนะคะใครสนใจอยากได้นะคะรีบทักเข้ามาตัวนี้นะคะโลโก้นะคะด้านท้ายได้เป็นรุ่น Civic แบบนี้นะคะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบสี เขาเรียกได้ว่าเป็นแบบว่าไฟแยกส่วนนะคะแล้วก็ในส่วนของโคมไฟด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบตัว C นะคะเป็นแบบเฉพาะของตัว Honda Civic FC นั่นเองนะคะลูกค้าโลโก้ด้านท้ายมาพร้อมกับตัว อาร์ เอส นั่นเองที่สำคัญคันนี้นะคะลูกค้าเดิมนะคะติดตั้งนะคะสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เพิ่มความสปอร์ตหรูหราเข้าไปอีกนะคะให้กับเจ้าตัว Honda Civic คันนี้นะคะสวยสปอร์ตแล้วก็ที่สำคัญราคาจับต้องง่ายมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะลูกค้าในส่วนของภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นลำโพงด้านหน้านะคะแล้วก็ในส่วนของ ระบบเปิดนะคะกระจกนะคะระบบ central lock มีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะกุญแจเป็นแบบ Start Entry มาให้เรียบร้อยนะคะลูกค้านี่นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอยหลังเกียร์ออโต้เบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยเลยใครสนใจนะคะลูกค้า inbox ทักแชทหรือทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะคะหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หกนั่นเองนะคะคันนี้นะคะได้ไมล์ใช้ไปประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะถ้าอยากได้ลูกค้ารีบทักเข้ามานะคะหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าไม่มีโอกาสได้เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพไม่เป็นไรนะคะเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยสำหรับลูกค้าที่นะคะสนใจคันนี้นะคะลูกค้าจับจองได้นะคะเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยนะคะและที่สำคัญมีบริการส่งฟรีรถสไลด์ให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะคันนี้ใครสนใจทิ้งเบอร์ติดต่อไว้หรือโทรสายด่วนมาหามินได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หกนะคะเดี๋ยววันนี้มินลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ